สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจสอนเทรด Forex นะครับ ประจำวันที่ สิบสี่ เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้เนาะเราก็จะมาวิเคราะห์ ทองคำกันต่อด้วยเทคนิคที่ชื่อว่า Forex Technical Analysis นะครับ โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้ความสัมพันธ์ของ สาม time frame แล้วก็ความสัมพันธ์ของ Indicator นะครับ เมื่อวานขออภัยด้วยเนาะไม่ได้วิเคราะห์นะครับ ซึ่ง ติดธุระนะครับสำคัญ เพราะฉะนั้นเมื่อวานเนาะสมมติเราให้ สัญญาณ sell ไปในวัน สอง วันก่อนใช่ไหมครับ เมื่อวานสัญญาณ sell ก็เข้าไปแตะแล้วก็มาทำกำไรนิดหน่อยแต่ก็ย้อนกลับขึ้นมาแล้วเนาะวันนี้เหมือนกับ จะเข้าได้ประมาณสองไม้ ถ้าใครยังถือต่อเนาะยังไม่ได้อัปเดตสัญญาณใช่ไหมครับจะเข้าได้ประมาณสองไม้แล้วก็มันจะหยวนๆกันอยู่ตอนนี้นะเนี่ยครับไม่ได้ไม่เสียเนาะปัจจุบันนะครับแบบนี้นะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์สัญญาณกันใหม่ว่าวันนี้นะครับปัจจุบันเราต้องเทรดไปในลักษณะไหนที่มันจะได้เปรียบเนาะนะครับก่อนอื่นเลยเริ่มต้นด้วย time frame อ่า daily หรือว่า ดี หนึ่ง นี่แหละนะครับมันก็จะเป็นภาพของสัญญาณ อี เอ็ม เอ เนาะที่ยังเป็นสัญญาณขาขึ้นได้อยู่เนาะมันเหมือนจะเจาะลงมาใช่ไหมเจาะลงมาแต่ว่าตราบใดที่สีฟ้ายังไม่ตัดกับสีเทานะครับก็แสดงว่ารอบของขาขึ้นนะมันยังไม่จบโอเคไหมนะครับรอบของขาขึ้นยังไม่จบแล้ววันนี้นะครับเหมือนจะมีอ่า Sto เนาะสนับสนุนว่าอยากพลิกตัวขึ้นไปเพราะตรงนี้มันทำซูเปอร์ทิ้งไว้ใช่ไหมครับการทำซูเปอร์ทิ้งไว้ก็มีโอกาสที่จะเกิด higher high นะ higher high แต่ก็ต้อง อาจจะต้องรอดูข่าวอะไรที่สนับสนุนด้วยนะครับเพราะว่ามันระยะทางค่อนข้างจะไกลนะตั้งแต่ หนึ่งเก้าสี่เจ็ดณปัจจุบันนะครับจนไปถึง สองพันหกสิบ อ่ะ สองพันเจ็ดสิบ ประมาณนั้นนะครับ เอ ดี เอ็กซ์ ต้องวงสีดำไว้เพราะว่าแรงนะครับ ทั้งสองแรงตกลงไปเนาะทั้งแรง buy และแรง sell นะครับส่วน แมค ดี ก็ยังเป็นภูเขาเช่นเดิมเนาะเป็นภูเขาที่ หักลงนะครับเป็นภูเขาที่หักลงเพราะฉะนั้นอาจจะเกิดการพักตัวได้ใน time frame daily นะครับสัญญาณก็อาจจะค่อนข้างขัดแย้งกันบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า เอ ดี เอ็กซ์ ที่เป็นการสัญญาณของการขับเคลื่อนเนี่ย แรงซื้อแรงขายที่แท้จริงยังไม่มีมาในตลาดเนาะเพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะต้อง มาดูใน time frame อื่นๆประกอบนะครับเพื่อที่จะได้รู้ทิศทางของของการเทรดนะครับทีนี้เรามาดูกันใน time frame เอส สี่ เนาะ time frame เอส สี่ นะปัจจุบันนะครับก็ยังเป็นสัญญาณของการเป็นขาลงอยู่เห็นไหมครับแต่สีฟ้าก็ยังไม่แตะสีเทาแต่ถ้าสีฟ้าตัดสีเทาขึ้นไปเนี่ยมันก็เปลี่ยนเนาะสัญญาณก็จะเปลี่ยนหน้ากลายเป็นสัญญาณหน้า buy แบบนี้นะครับ Sto ของ เอส สี่ บอกว่าอยากลงเห็นไหมครับ Sto ดี หนึ่ง บอกอยากขึ้น Sto เอส สี่ บอกอยากลงค่อนข้างจะขัดแย้งเนาะเพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่า เอ ดี เอ็กซ์ มันไม่มีไงเหมือนกันเลยเห็นไหมครับ เอ ดี เอ็กซ์ เป็นสีดำส่วน แมค ดี ก็เหมือนกับเป็นเหวแต่เป็นเหวที่พลิกตัวกลับขึ้นมาละแสดงว่าขาลงที่ขาลงก็จริงเนาะแต่ว่าขาลงเนี่ยมันเกิดการพักตัวย่อกลับคืนมาแบบนี้นะครับใน เอส สี่ เนาะนะครับเมื่อมาดูใน time frame เอช หนึ่ง เนาะ time frame เอช หนึ่ง ตอนนี้ต้องวงสีดำไว้อะเพราะว่าสีฟ้ากับสีเทาใช่ไหมครับเส้น อี เอ็ม เอ มันตัด กันพอดีเลยมันแตะกันพอดีแต่ยังไม่ไปในทิศทางไหนที่ชัดเจนนะครับเพราะอะไรนะครับเหมือนเดิมเนาะเพราะว่าอ่าเดี๋ยวขออภัยนะครับเพราะว่า เอ ดี เอ็กซ์ มันไม่มีเหมือนเดิมอะสัญญาณซื้อกับขายที่แท้จริงมันไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องรอเนาะรอ เอ ดี เอ็กซ์ ให้มันชัดเจนก่อนดีกว่า Sto บอกว่าอยากขึ้นเนี่ยตอนนี้นะครับ แล้วก็เอ่อ แมค ดี ก็ทำเป็นเนินเล็กๆทิ้งไว้นะครับ แบบนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ถ้าเราดูตาม pattern trend การยกตัวของ time frame เอช หนึ่ง เนี่ย ควรจะเห็นหน้า buy มากกว่าเนาะควรจะเห็นหน้า buy มากกว่านะครับ แม้ว่าอะไรแม้ว่า time frame เอช สี่ เนี่ยมันจะ Sto มันอยากจะลงก็ตามแต่ Sto ดี หนึ่ง มันอยากขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นหน้าที่ได้เปรียบมากกว่าเราก็ต้องการ time frame ใหญ่กว่าเป็นตัวชี้วัดถูกไหมครับเนาะ time frame ใหญ่กว่าเป็นตัวชี้วัดแล้ว Sto ของ เอช หนึ่ง มันก็สนับสนุนนะครับกับ Sto ของ ดี หนึ่ง ใช่ไหมแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมขอนะครับให้สัญญาณในหน้า buy ไปใครที่ติด sell อยู่มันหยวนกันแล้วใช่ไหมตอนนี้นะครับก็ออกก่อนเนาะนะครับมันออกก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเล่นสัญญาณ buy ดีกว่าถามว่าสัญญาณ buy buy ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้เปรียบต้องรอให้มันย่อหน่อยนึงเนาะเพราะว่า สัญญาณยังตีกันอยู่ยังไม่มี อะไรชัดเจนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราลองมาว่ากันสัญญาณ buy ของวันนี้นะครับ จุดแรกที่จะให้น่าจะอยู่ตรงนี้นะหนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะครับหนึ่งเก้าสี่ศูนย์กำลังดีนะครับจุดที่สองที่จะให้เนาะก็น่าจะต้อง อ่าประมาณนี้ละกันหนึ่งเก้า นะครับหนึ่งเก้าศูนย์แปดเนาะจุดที่สามก็ประมาณนี้หนึ่งแปดแปดสามนะครับแล้วก็ stop loss เนาะ stop loss อยากให้เอา low ตรงนี้เป็นตัวชี้วัดละกันถ้ามันทะลุ low ตรงนี้แสดงว่าสร้าง lower low ใหม่เนาะก็ไม่ควรจะเป็นขาขึ้นแล้วแหละใช่ไหมครับอาจจะเป็นขาลงต่อได้เพราะฉะนั้นวันนี้ จำเป็นที่จะต้องรอและ Money Management ดีๆนะครับไม้หนึ่ง Money Management แปดพัน จุดเนี่ยนะครับต้องต้องยอมเนาะเพราะว่า กราฟมันเดินทางไปถึงนะครับ ไม้ที่สอง Money Management สี่พันหกร้อย จุดไม้ที่สาม Money Management สองพันสามร้อย จุดแบบนี้ให้สัญญาณ buy ทิ้งไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเรามาว่ากันอีกที ว่าสัญญาณ buy ที่ให้ไปในวันนี้จะ ถูกต้องมากน้อยแค่ไหนนะครับก็เทรดด้วยความระมัดระวังแล้วกันโอเคไหมครับนะครับประมาณนี้วันนี้นะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามถ้าใครสนใจนะครับคอร์สเรียน Forex Technical Analysis ก็ inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะครับหรืออยากรู้นะครับว่า คู่นี้คู่นี้มันจะไปทิศทางไหนต่ออยากให้ช่วยวิเคราะห์ให้อย่างนี้ก็ได้นะครับก็ลองติดต่อเข้ามาดูนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ